ท่าน ซี เอ็น จี พิสูจน์ความประหยัดจริงกับก๊าซ ซี เอ็น จี
สะดวกสำหรับการใช้งานเพราะวิ่งได้ทั้ง ซี เอ็น จี และเบนซิน
Mitsubishi Triton ซี เอ็น จี สุดประหยัด
คำนวณแล้วกิโลหนึ่งไม่ถึงบาทประหยัดดีทีเดียวครับ
ทำอะไรรถพ่อน่ะ
ผิวนุ่มสยบได้ทุกสิ่ง Imperial Leather Softly Softly มี shea butter และ jojoba oil Imperial Leather ให้ผิวนุ่มน่ากอดทั้งครอบครัว
อ้อมเจอครีมหนึ่งค่ะ ที่ผ่านการทดสอบว่าให้ความชุ่มชื่นสว่างใสเท่าแบรนด์ชั้นนำในราคาต่ำกว่าครึ่ง ก็ Olay White Radiance ไงคะ ที่จุดประกายให้ผิวสว่างเจิดจ้าแบบเซลลูเซน
Olay White Radiance
การผจญภัยครั้งใหญ่ของคู่หูสุดซ่าวูดี้และบัสไลท์เยียร์ที่ครั้งนี้คุณจะลุ้นสนุกใกล้ๆแทบปลายจมูก Disney Pixar ภูมิใจเสนอ Toy Story สาม ยกกำลัง สาม ความห่านในรูปแบบ สาม มิติทะลุจอ วันนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ Disney Digital สาม มิติ IMAX สาม มิติ
บุกตีท้ายครัวนางร้ายดาวรุ่งกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
แต่อยู่นั่นก็ก็คุยสกายกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ก่อนหน้านี้
เขาก็น่ารัก
ผมอยากขอให้ต้นเนี่ยมาอยู่แฟลตนี้
แล้วถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วก็ ไล่ออกทันที ก็คุณป้องลูกเจ้าของแฟลตนะดิจะมาตรวจแฟลตพรุ่งนี้อ่ะแล้วต้องไปงานโรงเรียนในท่านด้วยอ่ะ
ทำไมคำสั่งมันทำไมทำไมอย่างนี้อะครับเหมือนแกล้งกันเลยนะครับ
กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกกันบ้างค่ะไปที่โคลัมเบียกันก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยมีการจับภาพได้ค่ะเป็นภาพนาทีระทึกขวัญนะคะขณะที่รถแท็กซี่เคราะห์ร้ายคันหนึ่งค่ะติดอยู่ในกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนะคะตอนที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันที่เมืองบารันควิยาค่ะแต่ว่าโชคดีที่มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือออกมาได้ทันนะคะก็ช่วยมาได้เป็นผู้โดยสารหญิงทั้งหมดสามคนด้วยกันค่ะแต่ว่าคนขับนั้นหนีออกมาไม่ทันนะคะถูกกระแสน้ำพัดเอารถไหลไปค่ะแต่ว่าสุดท้ายทหารก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้นะคะ ส่วนที่รัฐไอโอวาและมินเนโซตาค่ะก็มีรายงานว่าเกิดพายุฝนพัดถล่มทำให้เกิดน้ำท่วมและสร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนะคะอาคารและบ้านเรือนจำนวนมากค่ะที่เมืองฟาร์มิงตันก็ถูกพัดถล่มเสียหายไปนะคะตอนนี้ต้องมีการสั่งอพยพประชาชนราวๆสองร้อยหลังคาเรือนค่ะที่เมืองโคแฟกซ์และเดมอยส์นะคะออกจากพื้นที่ชั่วคราวด้วยหลังจากที่กระแสน้ำได้พัดพาเอารถยนต์คันหนึ่งตกคูลงไปทำให้เด็กสาววัยสิบหกปีคนหนึ่งเสียชีวิตไปค่ะไปที่จีนกันบ้างค่ะจีนเกิดเหตุน้ำท่วมและโคลนถล่มที่เมืองเว่นฉวนมณฑลเสฉวนนะคะโดยกระแสน้ำพัดทำลายโรงพยาบาลซึ่งสร้างชั่วคราวหลังแผ่นดินไหวทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเก้าคนสูญหายไปอย่างน้อยสามสิบสองคนค่ะตอนนี้มีรายงานว่าตัวเลขทั้งหมดนะคะมีผู้เสียชีวิตไปอยู่ที่ หนึ่งพั หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนแล้วค่ะแล้วก็สูญหายไปอีก ห้าร้อยแปดสิบแปดคนนะคะ
凌晨突降暴雨，
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถที่จะฟื้นฟูเส้นทางคมนาคมได้บางส่วนแล้วแล้วก็จัดหาบ่อน้ำสำหรับดื่มให้กับผู้ประสบภัยราวๆกว่าสี่สิบบ่อแล้วนะคะ
多个乡镇发生泥石流，震中生命线二幺三国道洞川段多处中断。灾情发生之后，四川各地各部门全力组织抢险，
วันนี้มีการประกาศให้รัฐบาลจีนนั้นประกาศให้วันพรุ่งนี้ค่ะเป็นวันไว้อาลัยแห่งชาติด้วยนะคะ
转移并安置被困群众，派出专业力量处置堰塞湖，防止溃坝造成人员伤亡，
ก็จะให้ประชาชนทั่วประเทศเลยค่ะแล้วก็สถานทูตจีนทั่วโลกนะคะลดธงลงครึ่งเสาเพื่อจะรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
调集救援救灾物资保障救灾。电等险情，多个乡镇供电通讯中断，部分安置点。
มาต่อกันที่รายการโทรทัศน์ชื่อดังของอเมริกานะครับ
ค่ะ
America Got Talent ไปค้นพบเสียงเพลงจากอัจฉริยะน้อยๆนะครับเป็นเด็กหญิงวัยเพียง
ค่ะ
สิบขวบเท่านั้นนะครับ
สิบขวบ ค่ะ
อัจฉริยะขนาดไหนคนไม่เชื่อขนาดไหนต้องการที่จะไปตรวจสอบเลยนะครับว่าเธอเนี่ยลิปซิงค์หรือเปล่า
ค่ะติดตามค่ะ
ติดตามได้ใน World Focus กับคุณชิปจิตนิยมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ทั่วโลกรู้จักชื่อของซูซาน บรอยเอลที่กว่าจะแจ้งเกิดได้ก็เกือบจะแก่เกินแกงคือวัย สี่สิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้ว แต่ต่อจากนี้ชื่อของแจ็คกี้ อีวานโกกำลังมาแรง และคงจะแซงซูซานได้ไม่ยากนัก เพราะเธอแจ้งเกิดด้วยวัยเพียง สิบ ปี แต่เสียงดีเกินเด็ก จนทำให้หลายคนไม่อยากจะเชื่อว่าเธอจะไม่ลิปซิงค์ครับ เราอาจจะคิดไม่ถึงว่าจะได้ยินเพลงนี้จากเด็ก เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ นับจากซูซาน บรอยเอลจาก Britain's Got Talent และมาถึง America's Got Talent เมื่อเด็กกล้าร้องเพลงของพุชชินี แต่แทบจะทันทีที่แจ็คกี้ อีวานโก้ร้องจบ ก็เกิดข้อสงสัยว่าเธออาจจะไม่ได้ร้องจริง แต่เป็นการลิปซิงค์ มีบางคนถึงกับอ้างว่าได้ตรวจสอบแล้ว และออกมาเป็นทฤษฎีสมรู้ร่วมคิด โดยสรุปว่าพี่ชายของแจ็คกี้เป็นคนร้อง แต่เรื่องนี้เกรนเซเว่นอเลนผู้ฝึกสอนการร้องเพลงมืออาชีพ ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเป็นเสียงร้องของแจ็คกี้จริงๆ ไม่ใช่การลิปซิงค์เพราะเขาได้เห็น การสั่นของ
I'm positive she's not lip syncing because
เสียงบนใบหน้าของแจ็คกี้ และยังได้ยินเสียง
I can literally see the vibrations of the sound in her face.
หายใจด้วย
I saw a sort of preternaturally poised young lady um,
เกรน ยอมรับว่าแจ็คกี้เป็นเด็กอัจฉริยะ ซึ่งยังได้รับข่าวดีเมื่อผลปรากฏว่าเธอได้เข้ารอบรองชนะเลิศเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยคณะกรรมการได้ขอพิสูจน์อีกครั้ง ด้วยการให้เธอร้องให้ฟังสดๆ
Is there any way you can just sing a note right now?
กระแสคลั่งไคล้แจ็คกี้เกิดขึ้นทันที
I feel like I'm just about to burst in tears.
ฝันของเด็กจากพิตสเบิร์กกำลังจะเป็นจริง เพราะเธอร้องด้วยเสียงของเธอจริงๆในวัยสิบปี เกรนกล่าวว่าต่างกับดาโก ต้าแฟนนิง
You're looking at Dakota Fanning eight years ago, basically, who's singing like Maria Callas.
เมื่อแปดปีที่แล้ว ซึ่งร้องเพลงคล้าย กับมาเรีย คอลเลส
I mean, it's absolutely strange.
ออกมาด้วยเสียงประหลาดประหลาด มาเรียคอลเลสคนนี้เคยร้องเพลงของพุชชินีเพลงนี้เช่นกัน แจ็คกี้ได้แจ้งเกิดแล้วด้วยวัยเพียงสิบปีเท่านั้น ขนาดยังไม่ทันตัดสินว่าเธอชนะแต่แจ็คกี้อีวานโก้ก็มีงานเข้ามาเพียบแล้ว คนในวงการเพลงจ้องจองตัวเธอมีงานโชว์ตัวและโชว์เพลงในเวทีระดับประเทศมากมายจนน่าดีใจแทนเธอและหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กไทยด้วยเช่นกันสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณขวัญชนกก็มีข้อสงสัยเหมือนคนทั่วโลกเหมือนกันนะครับว่าเธอร้องจริงหรือเปล่า
ค่ะ แจ้งเกิดเต็มตัวแล้วนะคะ เก่งจริงๆค่ะ ส่วน Weekly ซี ทรี วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูการสาธิตการใช้เครื่องตรวจบัตรเครดิตปลอมเครื่องแรกของโลกด้วยนะคะ ติดตามจากคุณซีฉัตรปวีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงของ Weekly ซี ทรี กับ ซี ฉัตรปวีตรีชัชวัฒน์วงศ์ค่ะ วันนี้นะคะเริ่มต้นด้วยนวัตกรรมที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยอีกหนึ่งชิ้น ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ สร้างกระแสได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นั่นก็คือเครื่องตรวจบัตรเครดิตปลอมด้วยแสงเลเซอร์ค่ะ ซึ่งก็ได้ทำการจดสิทธิบัตรไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เป็นนวัตกรรมแรกของโลกเลยที่เป็นเครื่องตรวจบัตรเครดิตปลอมด้วยแสงเลเซอร์ หลักการทำงานของเครื่องตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าจะใช้วิธีในการตรวจบริเวณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นโฮโลแกรมนี้นะคะ ก็จะวิงวิงอยู่บริเวณนี้ ซึ่งจะตรวจไปได้ถึงจุดระดับนาโนเมตร คือจุดที่เป็นอนุภาคที่เล็กที่สุด วิธีการใช้งานของเครื่องนี้ก็คือว่าหลังจากที่เปิดแล้วนะคะ ก็ทำการเสียบบัตรง่ายดายมาก เราก็จะเห็นรหัสสีเขียวนะคะที่ขึ้นปรากฏอยู่บริเวณหน้าจอ ถ้าขึ้นรหัสสีเขียวนั่นแปลว่าบัตรเครดิตนี้เป็นบัตรแท้ แต่ถ้าไม่ขึ้นรหัสใด ๆ เลย มีแค่แสงสีเขียวอย่างเดียวหรือว่าไม่ขึ้นเลย อันนั้นหมายถึงว่าบัตรเครดิตนั้นเป็นบัตรปลอมค่ะ ที่สำคัญค่ะ ต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูข่าวก็จะเห็นว่าได้มีการตรวจจริงจับจริงไปแล้วที่บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งก็จับบัตรเครดิตปลอมจากมาเลเซียไปแล้ว สิบเจ็ด ใบค่ะ ซึ่งต้นเดือนหน้าก็จะมีการผลิตมากขึ้นและนำไปใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราพูดถึงนวัตกรรมคนไทยไปแล้วไปดูที่สหรัฐอเมริกาบ้างดีกว่า ซึ่งล่าสุดนั้นสหรัฐอเมริกานะคะมีการใช้โทรศัพท์มือถือแทนบัตรเครดิตค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่อย่าง Verizon และก็ เอ ที แอนด์ ที นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะบริการลักษณะนี้อยู่ในหลายประเทศทั่วโลกแล้ว ก็มีที่ญี่ปุ่น แถบสแกนดิเนเวีย สหราชอาณาจักร แล้วก็แคนาดาค่ะ มือถือตัวนี้เนี่ยต้องติดตั้งชิปสื่อสารระยะใกล้ เพื่อที่จะส่งสัญญาณไร้สายนะคะไปยังเครื่องอ่านของสินค้าค้าปลีกแบบนี้ หลักการก็คือว่าคนที่ซื้อของเนี่ยแค่นำสมาร์ทโฟนไปพาดบนเครื่องอ่านปั๊บ ระบบก็จะประมวลผลผ่านเครือข่าย แล้วก็ค่าสินค้านั้นจะไปรวมอยู่ในใบเสร็จค่าโทรศัพท์ค่ะ ก็ถือได้ว่าระบบนี้นะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าการใช้งานบัตรเครดิตที่สำคัญค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มือถือหายนะคะ ชิปตัวนี้ที่อยู่ในมือถือนั้น ก็จะถูกตัดเหมือนกับตัดระบบของบัตรเครดิตไปเลย ก็ไม่สามารถจ่ายเงินได้นั่นเองนะคะ ก็ปลอดภัยอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงที่ปิดท้ายอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้นะคะ น่าสนใจเพราะว่าทำให้สาวๆ หลายคนสามารถลองชุดเสื้อผ้าได้ก่อนซื้อค่ะ เป็นการพัฒนาเว็บไซต์จากทาง magazine เซเว่นทีนนั่นเองค่ะ แค่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ กล้องเว็บแคมแล้วก็อินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ปรากฏนี้ โปรแกรมก็จะแสดงชุดเสื้อผ้ามาซ้อนกับภาพเรานะคะ ก็จะปรับขนาดให้เหมาะกับตัวเรา แล้วก็ถ่ายภาพไปโพสต์ใน Facebook ก็ได้อีกด้วยค่ะ น่าสนใจมากเพราะว่าที่สำคัญนะคะ บริการนี้เป็นบริการฟรีค่ะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ วันนี้หมดเวลาของ Weekly ซี ทรี แล้วค่ะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามข่าวไอทีกับซีได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ถูกใจสาวๆนะคะวันนี้ ค่ะ
<laughs> ไปติดตามประเด็นข่าวสำคัญในรอบวันรอบโลกนะครับ แล้วก็พักกันเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาเรื่องเด่นเย็นนี้กันต่อครับ
กระทรวงพลังงานเปิดนิทรรศการพลังแห่งรักแม่ของแผ่นดิน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อสร้างป่าและเพิ่มปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ ให้อุดมสมบูรณ์ตามโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีมอบเงินช่วยเหลือพ่อและภรรยาของจ่าสิบตรีตาเละดอเลาะผบ.หมู่งานสืบสวนสอบสวนสภ.ยะริงที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตและถือเป็นการสูญเสียหัวหน้าครอบครัวเจ้าหน้าที่รวบจ่าทหารเรือสังกัดหน่วยงานแห่งหนึ่งที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีพร้อมยาบ้าสิบเม็ดและธนบัตรที่ถูกล่อซื้อสารภาพรับมาจากเอเย่นที่จังหวัดระยองเพื่อนำไปขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นจดหมายล็อกเลขท้ายสองตัวสามตัวระบุที่มาจากกองสลากกินแบ่งรัฐบาลระบาดหนักที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้ว่าราชการจังหวัดเตือนอย่าหลงเชื่อเพราะเป็นฝีมือของแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมอบเสาคอนกรีตหมดอายุให้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำไปทำปะการังเทียมหรือบ้านปลาใต้ท้องทะเลตามพื้นที่ต่างๆเพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่งทะเลไทยนายชองมารีเลอเพนหัวหน้าพรรคฝ่ายขวาของฝรั่งเศสซึ่งอยู่ในระหว่างการเข้าร่วมประชุมนักการเมืองฝ่ายขวาระหว่างญี่ปุ่นและยุโรปที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นในวันนี้ได้ใช้โอกาสเดินทางไปเยี่ยมสักการะศาลเจ้ายาสุคุนิรำลึกถึงทหารที่เสียชีวิตในสงครามระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด สัตวแพทย์ชาวไต้หวันใจกล้าประสบความสำเร็จในการผ่าตัดเนื้องอกขนาด สิบห้า เซนติเมตร ออกจากริมฝีปากของเจ้าจระเข้น้ำเค็มอายุ ยี่สิบห้า ปี น้ำหนักกว่า หนึ่ง ตัน โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลฟาร์มจระเข้ในเมืองไทหนาน ดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด
ชอบดูหนัง
เอ เอส ลดได้ครับ
ชอบความสะดวก
เอ เอส ลดได้ค่ะ
ชอบความอร่อย ชอบช็อป
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ชอบความอุ่นใจและความใส่ใจเป็นพิเศษ
เอ ไอ เอส ยินดีให้บริการค่ะ
พิเศษทุกวันสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส
ขนมแนวคิดใหม่ซันไบต์ขนมอบกรอบทำจากมัลติเกรนธรรมชาติ อร่อยในทุกๆชิ้น ซันไบต์เกิดมาเพื่อคุณสองรสอร่อยจากผู้ผลิตเล
เพราะเรารู้ว่าทุกนาทีชีวิตมีค่า การบำบัดรักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยจะสามารถช่วยลดความสูญเสียจากการเจ็บป่วยอย่างได้ผล กรมการแพทย์จึงพร้อมที่จะพัฒนาระบบบริการและการบำบัดรักษาเคียงข้างประชาชน ทุกปัญหาสุขภาพและการเจ็บป่วยของประชาชนจะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม กรมการแพทย์
ธรรมชาติได้ก่อกำเนิดรังนกแท้ทองคำขาวแห่งท้องทะเล แบรนด์คัดสรรเฉพาะรังนกแท้คุณภาพสูงด้วยเครื่องตรวจเอกลักษณ์เฉพาะรังนกแท้เพื่อให้ได้แต่รังนกแท้คุณภาพดีร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แบรนด์รังนกแท้ชิ้นใหญ่เต็มคำและเพิ่มปริมาณรังนกมากกว่าเดิมแบรนด์รังนกแท้คุณภาพที่คุณมั่นใจด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
โกนหนวดด้วยความเรียบและลื่นสบายกับ Gillette Mark ทรี แล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไป Gillette Mark ทรี ที่มีชื่อเสียงเพราะมีสารเคลือบใบมีดเหมือนเพชรให้คุณระคายเคืองน้อยกว่าให้คุณประหลาดใจกับราคาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
สองคนนี้อยู่บนถนนที่มีอากาศร้อนมาก ไม่เชื่อดูเด็กคนนี้ได้ ใหม่ฟิล์มกรองแสงโอโซนกันร้อนกัน ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ในรถเย็นสบาย
โตโยต้าครับน่ะเหรอ
ยิงเข้าไปแล้วครับ
สุดยอดความมันของฟุตบอลถ้วยเลย
ตำนานบทใหม่ของบอลถ้วยสุดมันโตโยต้าลีกคัพสโมสรชั้นนำทั่วประเทศเย้าเยือนสุดเร้าใจ
สุดยอดความมันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ตาคุณยายซิ่งนะฮะ
ยายแก่ไปแล้วลูก โอ้นี่คราบน้ำมันจักรยานนี่
แล้วก็คราบสีคราบน้ำมันเครื่องด้วยแม่ต้องใช้แบบที่ดีกว่าแบบผงธรรมดาแล้วค่ะ
ใหม่ Breeze Excel Liquid แค่จุ่มป้ายแล้วเทก็ขจัดคราบได้ดีกว่าผงซักฟอกแบบธรรมดาถึงสองเท่า
ไม่เหลือคราบเลย
ครับ
ใหม่ Blitz Excel Liquid ขจัดคราบได้ดีกว่าถึงสองเท่า
ทำไมเน็ตช้าจัง
หยุด ฮัชขอแนะนำยอดเน็ตความเร็วสูง สามจี e-video ที่ทั้งแรงทั้งคุ้ม ฮัช สามจี e-video ใหม่อุปกรณ์เน็ตพกพา อี ซี หนึ่งห้าศูนย์เพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทถึงสามสิบกันยายนนี้
ถ้าทิกเกอร์มีแฟนแล้วก็ทิกเกอร์พาแฟนมาบ้านกี้ก็จะแกะประตูออก
เล่นละครด้วยกันเนี่ยก็เห็นมันขี้บ่น นี่มันกี่โมงแล้วจะมานั่งรอกี่โมงแล้ว
การตรวจสอบเหล่าขุนนางของพีดำทำให้ราชสำนักต้องสั่นคลอนระหว่างสองขุนพลเอกใครคือผู้ได้รับความไว้ใจที่สุด ซอนต็อกมหาราชินีสามแผ่นดินทุกวันเสาร์อาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ถึงเวลาที่แฟนครอบครัวข่าวสามรอคอยแล้วครับกับนี่ครับเสื้อเรื่องเด่นเย็นนี้
ค่ะ ใช่ค่ะพิเศษเลยนะคะสำหรับแฟนๆของเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ค่ะเราแจกให้ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็แจกวันละห้าตัวด้วยกันค่ะโทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะ
ครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สอง สาม สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สอง สาม สาม
ค่ะ
ห้าท่านแรกเท่านั้นนะครับ
ค่ะแจกกันสองวันเสาร์อาทิตย์นะคะเอาละค่ะมาดูข่าวกีฬากันบ้างนะคะเดี๋ยวพาไปดูยูธโอลิมปิกเกมส์กันก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยคุณอโนมาทองมโนกุลรายงานจากสิงคโปร์ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพิธีเปิดการแข่งขันยูธโอลิมปิกเกมครั้งที่หนึ่งที่จะมีขึ้นนะคะน่าจะยิ่งใหญ่สมกับที่เจ้าภาพเขาคุยไว้ค่ะเพราะแค่บอกว่าจัดบนแพที่ใหญ่ที่สุดในโลกแค่นี้ก็น่าตื่นเต้นแล้วค่ะ สิงคโปร์ยุคนี้อยู่ในช่วงของการโปรโมทโดยเฉพาะในโซนที่เรียกว่ามารีนาเบย์ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวมารีนาเบย์แซนด์ซึ่งเป็น Entertainment Complex ไปเมื่อต้นปีนี้เอง และในการแข่งขันยูธโอลิมปิกเกมปีนี้มารีนาเบย์แซนด์ก็มีส่วนเป็นหัวเรือใหญ่รับหน้าที่ในส่วนของที่พักและสื่อมวลชนเช่นเดียวกับกิจกรรมหลักพิธีเปิดและปิดมารีนา Floating Platform เปรียบเสมือนแพยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเคยรองรับกิจกรรมใหญ่ๆมากมายทั้งคอนเสิร์ตและการแสดง ส่วนพิธีเปิดนั้นจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณสองทุ่มบ้านเราไฮไลท์อยู่ที่พิธีจุดคบเพลิงที่จะใช้เด็กชายพายเรือเข้ามาที่อ่าวก่อนส่งคบเพลิงให้นักกีฬาเป็นผู้จุดพิธีเปิดการแข่งขันนี้จะได้รับการถ่ายทอดสดผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูธโอลิมปิกเกม ดอท โอ อาร์ จี ด้วย
ยังมีความเคลื่อนไหวกีฬาสำคัญในเจาะกีฬารอบวันครับ
ค่ะ ค่ะ
กอล์ฟ พี จี เอ แชมเปี้ยนชิพที่สหรัฐอเมริกาวันที่ สอง หมอกลงจัดยังแข่งไม่ได้หลายคน ล่าสุดแมตต์คูชาซึ่งลงเล่นครบ สามสิบหก หลุมแล้ว ยังทำสกอร์นำที่ แปด อันเดอร์ ส่วนไทเกอร์วูดส์รวมถึงธงชัยใจดียังไม่ได้ทีออฟ เทนนิสโรเจอร์คัพที่แคนาดาได้สี่นักหวดหนุ่มเข้ารอบตัดเชือก ราฟาเอลนาดาลมือหนึ่งของโลกชนะฟิลิปโคชเรเบอร์หืดจับ สองต่อหนึ่ง เซต ในรอบรองชนะเลิศเตรียมพบกับแอนดี้เมเร่มือ สี่ ขณะที่โรเจอร์เฟเดอเรอร์ล้างตาสำเร็จ เอาชนะโทมัสเบอร์ดิชสองต่อหนึ่ง เซต ชนโนวัคโยโควิชมือ สาม ของรายการในรอบต่อไป ขณะที่เทนนิสหญิง Western and Southern Financial Group รอบก่อนรองชนะเลิศ คิมไคลสเตอร์มือสี่ของโลกชนะฟลาเวียเพนเนต้าสองเซตรวด รอบต่อไปพบแอนนาอิวานโนวิช ส่วนมาเรียชลาปวามือสิบชนะมาริยงบาโตลีสองเซตรวดเช่นกัน รอบรองชนะเลิศเตรียมพบกับอนาสตาเชียพาฟลูเชนโควา ไทสันเกลมกรดอเมริกันทำสถิติวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรได้เร็วที่สุดของปีนี้ด้วยเวลา เก้าจุดเจ็ดแปด วินาที ในการแข่งขันกีฬาไดมอนด์ลีกที่ประเทศอังกฤษ คาร์โล อันเชลอตติหวังลูกทีมเชลซีเก็บ สาม คะแนนประเดิมนัดแรกของฤดูกาลในการเปิดบ้านรับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในศึกพรีเมียร์ชิพนัดเปิดฤดูกาลคืนนี้ นักตบลูกยางสาวไทยฟอร์มหรูนัดแรกชนะเปอร์โตริโก สามต่อหนึ่ง เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบ ที่อาคารกีฬาเวทส่วนนัดที่สองเย็นนี้ไทยเราจะลงสนามพบกับสหรัฐอเมริกา เทควันโดทรูวิชั่นที่เดอะมอลล์บางกะปิเปิดฉากขึ้นในวันนี้โดยมีจอมเตะตั้งแต่รุ่นไม่เกิน แปด ขวบไปจนถึงประเภทประชาชนผู้สนใจชมได้จนถึงวันพรุ่งนี้เทนนิสช้าง แซด ไอ ที เอฟ Thailand Pro Circuit ที่จังหวัดพิษณุโลกเซบาสเตียนริชชิกจากเยอรมันคว้าแชมป์หลังชนะฮิโรกิคอนโดจากญี่ปุ่น สอง เซตรวด
ปิดท้ายนะคะคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งค่ะเปิดช่องสามไว้เลยนะคะรอดูการประกวดสาวงามค่ะ Miss Thailand World ปี สองพันสิบ นะคะเดี๋ยวจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะเป็นตัวแทนของสาวไทยไปประกวด Miss World นะคะปีนี้เนี่ยสาวๆสวยๆทุกคนเลยค่ะแล้วก็มีความสามารถมากด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีนักกีฬาทีมชาติหลายต่อหลายคนเข้ารอบด้วยนะคะรอติดตามกันได้คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับผมเชิงชายคุณขวัญชนกพร้อมทีมเรื่องเด่นเย็นนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ